สวัสดีทุกคนอยู่กับช่อง Hot Volleyball นะ วันนี้แอดมินก็จะมาเล่าโมเมนต์ของโค้ชคิมนะครับ โค้ชของสโมสร IBK สโมสรของพรพรรณ เกิดปราชญ์ที่ไปเล่นลีกเกาหลีใต้นะครับผม ช่วงแรกๆนะครับ ก็จะมีกระแสว่าแบบโอ้โห ดราม่ามากมายว่าโค้ชเนี่ยต่อว่าตำหนิพรพรรณในการเซตต่างๆ ซึ่งพรพรรณเองก็ได้ให้สัมภาษณ์นะครับ แล้วก็บอกไปว่าไม่รู้สึกโกรธอะไรเลย รู้สึกดีด้วยซ้ำ และก็เข้าใจเป็นอย่างดีว่าโค้ชของทีมเป็นโค้ชมือเซต ดังนั้นเนี่ยเขาก็จะโฟกัสที่ตัวเซตเป็นพิเศษ ข้อดีก็คือจะทำให้เรารู้จุดอ่อนของตัวเองด้วย พรพรรณก็ให้สัมภาษณ์ไปอย่างนี้ ในขณะที่แฟนชาวไทยก็แบบ อืม บางส่วนนะ ก็รู้สึกไม่โอเค คือแบบห้ามว่าเด็ดขาด ถ้าจะถามถึงความรู้สึกของแอดมิน แอดมินรู้สึกชอบนะ แล้วโค้ชของ IBK ก็เก่ง แล้วก็มีความเป็นโค้ชสูงด้วย กล้า กล้าที่จะตำหนินักกีฬา ตำหนิเลยตอนนั้นเลย และก็กล้าชมด้วย อันนี้ก็เรื่องจริงนะครับผม เวลาที่สื่อเกาหลีใต้สัมภาษณ์โค้ช IBK โค้ช IBK ก็จะไม่ได้ชมพรพรรณซะทีเดียว ก็จะมีเรื่องที่ให้พรพรรณ เกิดปราชญ์ได้ปรับปรุงตัวเองอยู่ด้วย แอดมินชอบนะทุกคน และแอดมินก็เชื่อว่าหลายๆคนก็ชอบเหมือนกันนะครับ ตอนนี้สโมสร IBK ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ และพรพรรณก็เล่นเข้ากันกับตัวตีบอลสั้นของสโมสร IBK ด้วย น้องที่น่ารักน่ารักที่ร้องไห้เก่งๆอ่ะ แอดมินชอบมากนะครับ คาดว่าติดทีมชาติแน่นอน พรพรรณปั้นเองกับมือ โอเคนะ ติดตามผลงานของพรพรรณ เกิดปราชญ์ได้นะครับ ลีกเกาหลีใต้ยังมีให้ได้รับชมอีก ยี่สิบ กว่าแมตช์ยาวๆ จุๆ จุกๆ ไปเลยจ้า